ขี้เหงื่ออยากร้ายบาททมิตรนะ ฮัลโหล พายุเขาพี่น้องพายุเขาเมื่อนี้ฝนตกหนักไงพยายามโต้งน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ แม่ผละ
โตบักมุ้ยนะ <laughs> หันโกกี
อ้าน้ำอยู่ทงหน้านะ โอ้น้ำ ฝนแห้งนี่รอพี่น้องมือนี้นะ น้ำล้นกันแท้หน้าพี่น้องเลยแล้วผู้ ไปเลย น้ำลายพี่รอ
หล่นอยู่กูให้
นี่นะอย่าว่าแต่อยากโต้งเหาะโต้งมาได้มาโต้งกับไป
ตรงไปแล้วมันนำลบลบ นำลบ
ระวังตกคุก น้ำล้น ทุกคนน้ำล้นหวยมาแล้วผม ว้าบานพังหมดเลย พยายามจิบในพ่อปะ ปลามันล้นกับเห็นดอก น้ำล้นหวยพี่น้องน้ำล้นหวยฝนตกหนักโอ้โห เดี๋ยวสิส้มน้ำก่อนพี่น้องส้มบรรยากาศน้ำ พี่น้องน้ำล้นหวยเลย ยามหัวน้ำหวยร้ายแบบนี้เป็นตัวอย่าง อันนี้คือรายงานข่าวจากสภาพอากาศ อันนี้คือรายงานข่าวสภาพอากาศจากสองสไตล์สาวลาวมื้อนี้ที่เมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตบ้านนาอุดมไซฝนตกหนักพี่น้องพายุเขาด้วยคือขนาด พยายามชิปตะกอนให้คนคน
ตอนนั้นห้องขึ้นมาตอนนี้ก็ได้น้ำนี่
แน่ใจว่าสุดเขาจะเปียกน้ำเขาเก่าแล้วน้ำลาย
ไปครัว
ไปพยายามชิปไปปะ
ยามจิบหน่อย
คนพอเลยนะ
ตอนเช้าไอ้วันร้ายกว่านี้จะนะ
เราถึงก็ไว้
เออจิรอว่าเขาค้นเมื่อไหร่จิรอนะ
คน
อืมไม่อยากความไม่คุย
อ๋อขนาดนี้เลยเนาะพวกเขา
นี่เขาเริ่มมานำแกงเลย
แกงแล้วหน่อยยังพอได้แกงคักเนาะ
แกง
เออนำแกงแล้ว แต่ว่ามันพันแห้งอะเลย น้ำแกงหาสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> อีหยัง
มันภูมิใจฝนตกแฮงฝนตกแฮงบ่โหยไปทางใดมันนอนเล่นน้ำ
นอนอืมสบายเกิน
เข้ากับบ่ได้เอาอีกเด้ ป้อน้ำเขานะทุกคน ขอมบ่ได้พี่น้องวางนี่ เบิ่งสิลองย่างมาดู
ได้ซับจักขวบได้ใช่
ป้อลิฟลิฟ ลิฟทางออกหน้าได้นี่ บอก เอฟ ซี ด้วยว่าทาง
ทางออกนะทางขอมห่วย เพราะว่าจะออกไม่ได้ดอก
โอ้ ลิฟ น้ำเขา สุดท้ายมาก็ได้ไต่ครัวหางจิ๊บขวมพี่น้องเอ้ย
อย่าพามาต้องคอยนั่ง
บอกเอ้ยบ่ไปแล้วเอ้ยก็ย้านเหมือนกัน อีพอละตรงจิ๊บ ป๊อดน้ำเต็มห้วยทุกคนนะพวก อืม อันนี้ละน้ำแบบนี้ละย้านน้ำ <laughs> ถ้าแบบอื่นน่ะบ่ปานใดกันแบบนี้น่ะย้าน เหงื่อหลายมันพ้นเฮากำลัง แห้งหอบนี่แล้วก็น้ำเฮากำลังล้นแล้วบัดนี้ขี้เหงื่อมันอั่งเต็มปากห้วย จิ๊บเฮาก็มีแต่ขี้เหงื่อทั้งนั้น ซอยกันดึงจิ๊บ
ไม่ได้ออกว่าเลย
เขาบอกก่อนน่ะเผาลี่เฮาน่ะเผาจิ๊บ มันคายยังเหรอ มันคายยัง เอาคืนเอาคืนแล้ววะ แต่เยอะเออมันคาตะปุดมัน โยนขึ้นเทิง เข้ามาได้จังได๋หรอ ขี้เหงื่ออยากหลายบาดทำอิฐนะเพราะว่าน้ำมันบ่ทันละลองมันขี้เหงื่อลงเด้ เออได้ดึงนำกันสามคน มาเบิ่งบรรยากาศยาม จิบนำกันทุกคนพายุเข้าฝนตกแฮง อย่ามาลุ้นนำกันพี่น้องบาดทำอิฐเลยว้าวมันแฮง จนมันแกล้งเลย ยันมีแต่ขี้เหงื่ออีพอวะ อึบอึบ อ้าเต็มอุยั่ว ป้าเต็มอายุอ่ะอีลอยแม่เอากันคันซ้ามาละลอย
มาถองด้วย
ได้ บ่ฮู้ว่าสิถูกหยังหรือบ่ มันขี้เหงื่อลายดิหรอ
ถ้าพยายามจะเชื่อแล้ว
มาละยามจะเถื่อ
ทางโต่งทางโต่ง
ไม่ไม่ไหลลงมาหนำหลวดหวยบ่ แม่งกี่หล่อบ่ออกบ่แม่ <laughs> จะร้อยสองบ่นักบ่เลย เจ้าว่ามีแต่ขี้เหงื่อมาจัก ปลาไปเบิด <laughs> มีแต่ขี้เหงื่อ
เขาเขาหมอนถือแล้วมันจะประคงหน่อย
โอ้ปลาน่ะลงนะบอนโต้งบางอ้ายน่ะหลายหลาย
ที่อยาก
ปลา
บ่มีแล้วพอเอ้ย
เฮ้ยนี่ปลาปลา
ใช่ปะ
ใช่เลย
ปลาเค็งตัวหนึ่ง
เก่ง
เออบ่ถูกเซ้ยว่ะ มันเป็นหยังคือบ่ถูกเนาะ
บาทแรก
บัดแรกบ่ถูกปลาจักโต
มันโต่งก็โดนปลา
น้ำมันแห้งโพดพี่น้องเอ้ย บ่ถือปลาแต่ก็เอาน้ำไหลแห้ง
โอ้ขี้เหงื่อไหลลงมาเนาะ
ขี้เหงื่อไหลลงมาเป็นก้อนเป็นก้อน น้ำเป็นตาย้านเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าแบบนี้ย้านเด็กน้อยมาเล่นมันแห้งโพด เอาพี่น้องเอา <laughs> จิบไว้แล้วทุกคนปลามันบ่ถูกแล้ว อีพ่อเราว่าปลามันยังเที่ยวอยู่เพราะว่าน้ำมันหากำลังยืงเด้ก็เลยว่าสิพากันทุกคนก็เลยว่าสิพากันไปหาเลาะจับปลา <laughs> ปลามันบืดหลาย น้ำมันกำลังลวดหวย บัดน้ำมันลงจักหน่อยแล้วมันลงปลาบ่พอปลามันลงบ่ บัดน้ำฮะ อันนี้มันขี้เหงื่อหลาย เขาบอกบ่ได้ถูกเด้บัดน้ำมันลงจักหน่อยแล้วปลามันลงเฮาก็บ่ฮู้เนาะทุกคน แต่ว่าสลอยตอนนี้ยัดตกลี่เหลือเกิน ตกตุ่ม ระวังเด้อลอยระวังเด้อเดือบดาบเดียวเราอยู่ เราแปลงทางให้เอื้อย <laughs> แต่ใจอยากแกล้งโทรศัพท์ไปสลอยพุ่นเดี๋ยวนี้นะขวมไปนะเฮาก็ย้านตกน้ำกันนะมันเลิกเลยพี่น้อง เมื่อสิเกือบสิอันเพียงคอสลัดไปจัก ไป บ้านั่นน่ะไล่แล่นไล่ยังอะไรล่ะ ไล่ยัง อะไรยังลอย เขาไปเอายัง เอาแห ยัง เออ บอนนี่นะปลาลายพี่น้อง พี่น้องเห็นปลาคอตัวบักไง เออ
เออเขาดูแบบนั้น ต้องคนละกัน
เอามันบ่ได้ดอกร้อยพี่ร้อยมันเบิ่งทางขึ้น เอามันบ่ได้ดอกเอ้ยวะ
ดู
ว้าแถวนี้ละร้อย เอาเบ็ดมาปักใส่ปลาก็สิกินดีเนาะ
โอ้โห
เอ้ยร้อยคือเห็นวะ เฮ้ยปลาแล่นขึ้น เขามากวนเขาก่อนบ่ให้เขาไอ้แหมัน ลอยไปเบิ่งข้างหน้าเพิ่นเลย เบิ่งข้างหน้า ว้าว ปลาก็หลายเด้อบ่ ว้าวมีตัวตัว เอาดิมามามา มามามา ว้าปลาลังดำหุ่มทิ่มไปยังบ่คำจ่องเขาซับเปียก
ฟ้าตกตลอดมีตายเลยนะ
ปลาคอหางดำหุ่งค่ะมันว่าโพดกันเลย ว้าวเนี่ยผู้ลอยอีลอยเห็นอยู่ปลานะปลาปลาคอใหญ่นะ เบิ่งทุกคนละสิซูมปลาคอใหญ่ให้เบิ่งทุกคน
สองตัวไปนะ
นี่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 
เราไม่ได้สองตัว
นี่ปลาคอใหญ่นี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 ่ คนเป็นลมก่อนแป๊บหนึ่งซูมกับบ่เห็นมันหนำมันไหล ลอย เอามันได้นะ ตัวสำแขนนี่ ปบมาเบิ่งพี่กัน จักน่าเห็ด ปลาไหลดิ ปลาดำหุ่งอยู่ อันนี้ก็ถ้าไม่เห็นปลาคอใหญ่ก็เอาบ่ได้ดอก เพราะว่าน้ำมันไหล
จะพูด
ทางอื้อปลาเข็งน่ะลอยดังดำหุ่งอยู่ ปลาเข็งก็ลายทางตัวนี้ปลาไหลดีหรอ
อ่านเขาตลอดเนาะ เออเขาเออ
<laughs> จับง่ายอยู่ค่ะมันอยู่นั่นนี่นะเชื่อตัวใหญ่ตัวไหนตัวใหญ่
อืม
น้ำตัวนั้นลายทางไหนดอยที่ใดบ่ ตัวนั้นปลาลายแต่ว่าน้ำก็ลาย เห็นอยู่ป่ะ น้ำลายพด <coughs> กระปูเนาะลายแห้งนี่กระปูนะ ไปลอยเก็บว่ากระปู มันไหลลงนี่อันนี้เป็นทางปลาปั๊บพี่น้องปลาไหล มื้อนี้แฮปปี้แฮง ยัง เห็นบ่ เอาได้เยอะ ขึ้นแล้วโอ้มันตะแคงอยู่พี่ โอ้จับง่ายปลาเค็งนะหูเนาะ
อืม
ปลาคอน่ะไปไว้ขนาด
ไปย้ำตรง
ยำตุ่ม ป้าบ่อนนี่แหละพี่น้องบ่อนกอไผ่นะ น้ำแห้งดิ ม่วนแต่ไหลจับปลานี่แหละ <coughs> ปลาน่ะจะมาบิแต่มันสิไปทางใดกะพี่เห็นอิหยังไหลลงนั่น ปลาหรือกระปู อ๋อปลาซิวลอยปลาเค็ง นี่นี่ลอยปลาเค็งนี่ลอยนี่ลอยนี่ ลอยนี่นี่นี่ มันจะลังมัน
อืมมันจะติ
จำได้ทำหนึ่งบริเหตุมันได้มันได้คือหยา
ไม่ได้ถามนะว่าอะไรเลยแบบสองสอง
สองสองอยู่วะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้บ่ทัน อ่าตัวใหญ่น่ะไป
ได้เลย
นั่นแหละที่ว่าอันที่มาของคำว่าบ่ให้จับปลาสองมือบ่ได้จักโตพี่น้อง
อ่า
มามันหลี่เออได้แล้ว
เดี๋ยวดิ
นี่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 เลยอันตาหางมันนี่เลยบอกเอออ้า
อ่ะ คือมันอะไร
มันไวได้ปลามีน้ำ เพราะว่ามันเคยใช้ชีวิตในน้ำเนาะ เห็นปลาแล้วตื่นเต้นจักสิเอาตัวใดพี่น้องเลย
เขาบอกว่า
เอาไป แน่บ่ทัน นี่นี่นี่มันจะจึงมันจึงอยู่นี่มันจึงนี่นี่นี่จึง
ไม่ใช่เลย นี่
นี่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  นี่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 มันลงอีกแล้ว <laughs> กบเอากบนี่ ตัวอื่นน่ะตายหมด ไปลงอีกแล้ว เอาพอบอกก่อนเอารถไถลงมา ฝนตกแห้งรถไถมายามตกบ่ มันเห็นชิบหายแล้วมันแล่นมาแล้วเนาะ ม่วนลีไหลจับปลานี่ เออบ่มีตากล้อง น้ำมันไหลหมดเลย
ขนมร้านน้องเหมือนขึ้น
มันบ่เห็นปลาเนาะ ชิบหายเนี่ยคุ้มค่าแล้วไหลจับเอานี่ ม่วนพร้อม แค่นี้บ่มีบ่ยังเลยกระตานะพร้อม ร้อยสองโตร้อยสามโตเออเรียนๆเลยนี่นะเออ นี่นี่ขางนะขางหยาเบื้องพี่นี่นี่นี่ร้อยเบื้องมือนี่ ตัวหน่อยอ้านี่ตัวนึงนี่ นี่นี่นี่เอาบนในปลาคือลายแท้ <laughs> เต็มกำเต็มกำว้าได้ปลาลายดี
ขนาด
อ้ายไปแล้ว มันหนักใบไว้ดิปลานะ ลงคุ้มมาละได้ปะ เบิ่งตากล้องกับสุดกันน้ำสิเหี่ยว นี่
ไอ้ของบัสนี่
ไป ใช่ ยัง ปลาปลาเขาโต๊ะปลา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 เล่นขึ้นปลาเล่นขึ้นว้าว ว้าว ว้าว ปลาไปโอ้ทางลมนะปลาลายเลย โอ้ เสียอะไรบ่นี่ว้าว ลอยจับตรงไว้จับตรงไว้ จับตรงไว้ ไปไปจนเบิดอันนี้นะ โอ้ยเมื่อยดิ ปลามันหลักไปจนเบิดไปก็ไปยามตรงบนอื่นที่แต่ปลานี่หนีกับบักลายนี่ อ่าลอยปลาเดี่ยงอีพอไปเบิด อืมทุกคน ก่อนสิกรีดนั่นปลามันอยู่ในตรงนี่บักลายนั่นมันแล่นขึ้นเบิด ว้ามีแต่ปลาซิวบัดนี้นะปลาใหญ่ไปเบิดเลย โอ้พี่น้องปลาลงตรง
ไม่เห็นจนว่า
เออลอยปองปองหาฝ่ามือนี่ลอย นี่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 
โอ้ย
นี่
ป้า
ตรงตรง
เป็นบางกันใจกันจริง
พอดีกระตาหนึ่ง ป้ามันหลักไปบักหลาย
ป้า ปลาใหญ่ไว้นี่
ปลายังไง
ปลาเล็บคำใหญ่ไว้นี่
ไปได้คำใหญ่
ปลาเค็งนะป้าให้เป็นลังเลย
ปลาเค็งกับปลานันจันน่ะลังไปยั่วยั่วแล่นน้ำกระบทัน ป้าดพี่น้องไอ้พวกเนี้ยผู้ ป้าเต็มอายะตักเอาเลยเลย
เนี่ยเอาปลานี่ออกก่อน
เลยตักอะไรบ่เอาออกเลย ใส่ของไว้ข้างในได้น้องนะ โอ้ยแล่นมาใส่ปลาเลยแสดงความมานั่งเผาตรงนี่นั่นแหละเนาะ
เอาไปใจ
ยังดีกว่าปลาเลี้ยงไปจนเบิด ที่พ่อปล่อยปลาบักหลาย ก็สิหัวปล่อยหลายนะเบิ่งแต่มันถึกโตมีแต่ปลาเฮ็ดกับปลานวลจันทร์
ไม่ทิ้งตะปูนะบอก
สิไปลงโต่งผู้ใดได้เนาะ
มันมีโต่งนะมันนี่
ส่วนกระตาเก็ดบางใดจนคอแห้งนี่นี่ยังลงอยู่นี่นี่นี่ ยังลงอยู่นี่ ลอยมันคือกายตรงใช่ลอยปลาน่ะลอย เออไปเบิด เอาพลใบมาทับไว้เลย นี่ว่าปลาอยู่ในก้นโต่งกับบักลายนี่เอาอันเอาอัน มีแนวเย็บไว้อยู่เลย โต่งปากขาดปะ ป้าพี่น้อง จะให้เราไอ้เบิ่งตาปลาดูตาปลา ปลาเฮาได้หลายบ่ ปลาบ่หัวปลาลงโต่งอันนี้มาแล้วพากันกรีดกราดปลาใหญ่แล้วมันแล่นปบเฮานั่นสนั่นยาก็เลยกรีด
เออ
อ้าวปลาใหญ่ไว้นี้บ่
อ่ะ หักไว้บ่ได้หมด
เออเพิ่นเอาปลาเลี้ยงไว้
บาเรืองเอาไปให้คนเบิ่ง
เขาเอิ้นว่าปลาในคำ
เอาให้คนเบิ่ง แต่ปลาแล้วมันลงไปแล้ว
ปลาเรามันลงปลาเราเบิดแล้ว คุ้มค่าอยู่ซะ มันมีหลายโต่งพี่น้องเอ้ย อ่าคือยังรัดว่าปีนี้น้ำท่ามันอุดมสมบูรณ์โต่งบอนใดก็ถือปลานะ ปลาหลายลิ <coughs> ตั้งแต่ละปีนะ ฝนตกดีแบบนี้ปลาก็สิหลายแบบนี้ <laughs> ขนำแห้งเด้อ